ตัวใดมนต์มาบอกใกล้ๆเนี่ยปูโอ้เกี่ยวหมากพร้อมติ
เคี่ยวหมากแล้ววะ แซ่บบ่
เออแบบ
เด้
สูบยา
อืม
สิให้โชคลูกหลานบ่ล่ะ
อายุ
ตัวไหน
สองสาม
สองสามเนาะเออเอา
เอาแต่สองตัววะ
สองตัวนั่นละ
อีหยัง เอาเพิ่นเอายังไงเอากำไว้อ้าว
โอ้คำหมาก
เออเอามา
เอา เอาไว้ของเพิ่นน่ะ
เอาไว้เนี่ย มันมัน
ให้หอดคำหมากเพิ่นเด้อมื้อนี้
สองสามเตี๋ย
ชานหมากชานหมากสองสาม
สามตัวเด้
อืมสองตัวครับ
ห้า
ฮะ
ห้าสองสาม
อ๋อหาสองสามวะ
หรือห้าหกก่อน
เจ็ดล่าง
เลขล่างห้าหก
หก
โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นเว้าเองก็ได้
เอาเพิ่นว่าแล้วห้าหกเพิ่นว่ามึงหัน
เจ้เอาเอาเด้อ.